สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องที่ติดตามรับชมช่อง YouTube มาร์ค จิรพันธุ์ Official นะครับ มื้อนี้ก็อันดับแรกเลยขอบคุณหัวเรือใหญ่ครับ ขอบคุณอ่าบ้านฮักมาร์ค จิรพันธ์ครับ ผมบ่เคยมีชีวิตนี่ ผมหัวแต่มี ผมก็อยากเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างให้พี่น้องกับคนที่ฮักผมประทับใจ ก็คือใส่ชุดเพชรอีกครับมื้อนี้ เป็นชุดสีขาวครับ มื้อนี้มีคิ้วมีหนวดเข้มแหน่จักหน่อยเพราะว่า วันนี้เป็นตัวร้าย มื้อนี้ขออนุญาตเป็นเป็นตัวร้ายมื้อหนึ่งครับ แล้วก็ขอบคุณสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ให้โอกาสได้มีพื้นที่ได้มีโอกาสได้มีช่องทางในการทำมาหากินของสายบันเทิงของสายศิลป์
ไผเนี่ยพระเอกไม่ติ
พระเอกใหม่มาสมัครใหม่ครับอ้ายฝากเนื้อฝากตัวแหน่เด้อครับ ฝากเนื้อฝากตัวแหน่เด้อในนาม
นี่ล่ะ เห็นแล้วผู้ที่รักเกือบสิวดลไป
ในนามของมาร์ค จิรพันธุ์เพชรบ้านแพงครับ
เออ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 
ฝากเนื้อฝากตัวนำอ้ายวัดศิวดลแหน่เด้อครับ
ครับครับ
เป็นพระเอกน้อยๆก็ได้ดอกครับตัวร้ายเด้มื้อนี้พู้นน่ะ
ตัวลาย
ตัวร้ายเป็นตัวร้าย
ตัวร้ายที่รักเธอเนาะ
ตัวร้ายที่รักเธอ
อันมาหาเยี่ยมเกือบน้องๆลืมเกือบไปบ้านไม้พัชรีฮูแล้ว คิดพ่อแล้วทักไปถามแล้ว
เฮ้ยจั่งซั้นล่ะ
ยุหันละอายพะนะ
กำลังสิเต้ยลาครับพี่น้องกำลังสิเต้ยลากำลังอ่ากำลังสิเต้ยขึ้นเต้ยลา
มากวันนี้
ครับ
พระเอกมากลำสิ่งพระเอกลำสิ่งพระเอกไม่บัตรนี
พระเอกใหม่ พระเอกใหม่ครับ
ปาด
ใหม่ก็ใหม่แท้ๆเรียนแล้วจั่งค่อยมา
พระเอกมาร์คเพชรบ้านแพงตอนนี้พี่น้อง สวัสดีค่ะ
ต้องโอครับ คือบ่
คือ
เป็นตา
คืออีหลี
เป็นตาเป็นพระเอกน้อยได้บ่
ได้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 คือบ่พี่น้องคือบ่
ไลฟ์สดบ่ครับ YouTube อ๋อ ครับพี่น้อง
มื่อนี้พระเอกมากับเปลี่ยนโฉมเด้อพี่เดชจากหมอลำซิ่งกับไก่มาเป็นหมอลำเพิ่นเด้อพระเอกหมอลำเพิ่นสุมาน้อย
อยากอาย ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเดี๋ยวย่างไปหาศิลปินก่อนแม่ยายต้าแม่แม่ยายต้าพะนะ
ก็ไม่ไงน่ะเหรอ
มาเข้ากล้องนำแหน่บ่ได้ลง YouTube ประมาณสิบกว่ามื้อแล้ว พระเอกตาต้าเพชรบ้านแพงครับ ต้นต้นต้นเอิ้นของกองอย่างเดียวต้น
ขอ ขอครับใหม่ได้ไหมกูสร้างครับมาได้ไหม
เอิ้นของกองอย่างเดียว
สคริปต์รู้แล้วใช่ไหม
พระเอก ต้น
รู้เพลงแล้วใช่ไหม
ครับกิตติพงศ์ครับ
รู้เพลงกันเนาะที่ร้อง
แล้วก็วันนี้ขอบคุณขอบคุณสำหรับ
กูเลยตุ้ย
ครูเล่ตุ้ย
ไม่ค่ะ
ขอบคุณสำหรับ
อันนี้ช่างแต่งหน้าดาราเดี๋ยวไม่แต่งให้ใครง่ายๆนะ
ขอบคุณสำหรับครูเต้ยนะครับวันนี้ก็คือ
เออ
ไม่ได้แต่งหน้าให้ใครมาสองปีแล้ว
โดย
ได้รับเกียรติวันนี้
เออ
แต่งหน้าในรูปแบบของหมอลำนะครับ
หมอรับอย่างดี
หมอลำขอเขาขอบคุณครูเต้ยนะครับนี่ก็คือแฟนอีกคนนึงนะครับบี้กีฬาก็คืออันนี้ก็คือแฟนช่วงนี้
แฟนโกก
ช่วงนี้งอนงอนกันอยู่ไม่คุยด้วยดีกว่า
อันนี้เป็นแฟนกกแอลดีคือแฟนปลายนะจ๊ะ
หลักๆก็คือคนนี้
แล้วก็แบบนี้งอนนี้ตลอด
พี่สุสายใยครับกอดน้องแน่นๆหวานซ้อนไปเมืองน้ำเนี่ยได้ซื้อมาโอเคแม่ติ๋มกุสุมาครับ
สวัสดีค่ะ
โตไล่ได้เหมือนโตไล่
งานบอ
โตไล่
โอเคนะคะ
มวนนี่แหละครับพี่น้องบรรยากาศการเตยล่าสาวหน่อยเพชรบานแพงนะครับ
การหลังเต้ยลานะคะ อั่น ไปเบิ่งมาลัยของพระเอกมาร์คเรามื้อนี้แบบบ้านรักมากแบบ เป็นจั่งใดน้อค่ะมื้อนี้
แก่งบ่
เกือบ <laughs> แจ้งบักคัก มันบ่มืดดอก
ขอบคุณครับ
มื้อนี้ก็ขอบคุณ ขอบคุณผู้ใดแหน
ขอบคุณ
่
ขอบคุณพี่น้องสุภูสุคนขอบคุณขอบคุณคุณป้ากทม
อืม
นะครับไล่ที่เดียวก็ให้มาคือกันแล้วก็ไล่นี่ก็ให้เป็นกำลังใจอีกนะครับป้ากทมแล้วก็อีกหลายๆคนที่ที่อ่าโอนมาแล้วก็ให้มาลัยแล้วก็ให้กำลังใจผมก็เลยรวบรวมใส่กันกับบ้านฮักเลย
อืมที่ยังทันได้เอ่ยนาม
ที่ยังบ่ทันได้เอ่ยนามคันเอ่ย
อืม
แต่นี่ฮอดมื้อเช้าพู้นล่ะ
<laughs> หลาย
ขอบคุณนะครับขอบคุณอันดับแรกขอบคุณชุดเพชรจากพี่ละก่อนพี่ละน้อยชุดนี้พี่ละบอกว่าไม่ได้ใส่หลายปีแล้วไม่ได้ใส่หลายปีแล้วก็เลย
ขอบคุณเป็น หลายหลาย เยอะจริงจริง ยังไม่ใส่หลายปีจริงจริง
เอาเอามาใส่ลองเบิ่งบัดนี้รู้สึกว่าใส่ได้พอดี
อืม
เป็นชุดสีขาวเป็นสีขาวเป็นสีที่เจ้าของมักพร้อมนะครับแล้วก็ที่ขาดที่ลืมบ่ได้ครับขอบคุณนะครับสำหรับ
อืม
นี่เลยพิเศษ
บ้านฮักจิรพันธ์นะคะ
บ้านฮักมาร์คจิ
ขอบคุณอีหลีเด้อพี่น้อง
นะครับ ขอบคุณ ขอบ ขอบคุณที่ฮัก
ความเมตตา
ขอบคุณที่ เมตตา ขอบคุณที่ให้กำลังใจ แล้วก็ขอบคุณ
บ่เคยถิ้มกันจั่งซี้
ที่ support
อือ ซัปพอร์ตทุกอย่าง
นะครับ ก็คือ หัวแต่เคยได้พี่น้อง บอกตรงๆซะ
ไลฟ์ว่างหั้นก็ เออ ก็ว่าได้แล้ว
เออ
ได้นี่
ด้วยความ
ก็ขอบคุณเขาเจ้าแบบให้ทวีคูณขึ้นมาอีกจั่งซี้
อืม ด้วยความเป็นเป็น เป็นหมอลำซิ่งเนาะผม ผมบ่เคยได้
อืม
แล้วก็พี่โสแอดมินกลุ่มก็บอกว่าผู้แม่ฮักเด้อ ผู้นั้นผู้นี้ฮักหลายว่าอยากให้น้องมาร์คได้ ได้ ได้มาลัยหลายหลาย ได้
อืม
ได้กำลังใจหลายหลาย อยากให้มีแต่คนฮัก ผมเป็นหมอลำซิ่ง ผมบ่มีโอกาสที่สิ สิมาได้แบบนี้เลยพี่น้อง
เราแบบ แม่น เพราะว่าเราหมอลำซิ่งเราก็เก็บทิปเก็บหยังไปเรื่อยเรื่อย
แล้วก็ อืมเก็บทิปเทื่อละยี่สิบบาท แล้วก็ขอบคุณพี่โจ
อืม
ขอบคุณบอสโจ อ้ายชาย
ที่ให้โอกาส
ที่ให้พื้นที่ทำมาหากินหรือทำการแสดง ให้ผมได้มีโอกาสได้มีแบบนี้ในชีวิต
อืม
ผม
แต่ก็แบบได้อีหลีนี่
สิไห้อีหลี สิไห้ สิไห้
พี่น้องเอ๋ย
ขอบคุณหลาย ๆครับ
บ้านรักมาร์คจิ แล้วก็
บ่ขอลืม ถึงแม้ว่าไลฟ์ ไลฟ์นี้เนาะ ไลฟ์นี้ผ่าน
อืม
ไลฟ์นี้ผ่านไปแล้ว บ่รู้ว่าสิได้ขึ้นเวทีสาวน้อยอีกมื้อใด แต่ว่าก็ ก็ขอกำลังใจพี่น้องอยู่เป็นกำลังใจทั้งใน
อืม
YouTube ทั้งใน Facebook ทั้งในเพจทุก ๆ อย่างให้เป็นกำลังใจกันแบบนี้ตลอดไปแล้วก็
ฝากติดตามกันไปเรื่อยเรื่อยเด้อพี่น้องเอ๋ย
แม่น
บ่ต้องปะบ่ต้องถิ้มกันช่วงนี้
แล้วก็บ้านฮัก นะครับ บ้านฮักมาพร้อมเวลาไปทำการแสดงไปรำอยู่ไส
อืม
เริ่มมีงานที่สิเข้ามาแล้วครับพี่น้อง ไปรำไปเล่นหมอลำซิ่ง
อืม
หมอลำซิ่งเล่นได้แล้วเนาะนะครับ ก็
แม่น
ไปให้กำลังใจหน้าเวทีแล้วก็ติดตามไปเบิ่งอยู่หน้าเวทีสดสดว่าเล่นจั่งใดม่วนบ่ ม่วนหรือบ่ม่วนนะครับผม
ก็ ก็ติชมเข้ามาได้ เราสิได้ปรับปรุงแก้ไขเด้อพี่น้องเอ๋ย
แม่น นะครับเว้าบ่ม่วน เว้าอันใดบ่สุภาพบ่หยังก็เม้นเข้ามาเลยนะครับ
อืม
ขอบคุณอีหลี ขอบคุณอีหลี ขอบคุณ ขอบคุณอีหลี บ่รู้ว่าสิสรรหาคำใดมาเว้า
อู้ย พี่น้องเอ๋ยเบิ่งเด้อ
ผมดีใจ
ฉ่ำหลาย นี่ จากพี่อันนี้ กอทอมอ คุณป้ากอทอมอนำ แล้วก็ขอบคุณบ้านรักจิรพันธ์นำเด้อค่ะพี่น้องนี่
พี่น้องต่างประเทศพร้อมนะครับ
พี่น้องต่างประเทศที่ว่าบ่ได้เอ่ย เอ่ยนาม เดี๋ยวคันมื้อใดว่างเขาก็สิ เดี๋ยวสิมาโพสต์ขอบคุณอีกรอบ มื้อใดว่างก็มาสิมาโพสต์ขอบคุณเด้อ
นะ
อะ
ขอบคุณหลาย ๆ ครับสำหรับมื้อนี้ ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง ขอบคุณสำหรับครอบครัวบ้านฮักมาจิที่ฮักแล้วก็ให้กำลังใจผม ขอให้ฮักผมแบบนี้ตลอดไปนะครับ ผมก็สิทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดในมื้อต่อ ๆ ไปครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ ที่ ฮักแล้วก็เมตตาแล้วก็ support ใน ทุกๆอย่างของมาร์คเองนะครับ แล้วก็ขอบคุณ ที่ให้กำลังใจ กับ บักหลาคนนี้มาตลอดเป็นเวลา สั้นๆแต่ว่าก็มีความสุข ขอบคุณป้ากทมครับ ขอบคุณหลายๆนะครับที่ support แล้วก็ให้กำลังใจเนาะนะครับขอบคุณหลายๆเด้อคุณป้ากทมแล้วก็ อ่า
ครอบครัว
ที่ขาดที่เรียกบ่ได้ก็ถือว่าเป็น เป็นอีกหนึ่งครอบครัวของผมเลยก็ว่าได้ครับ เพิ่งตั้งบ้านขึ้นมาแล้วก็ บ่คิดว่าผมสิมีมื้อนี้ซ้ำ นะครับ ขอบคุณ ขอบคุณแม่เลี่ยนครับหัวเรือใหญ่แล้วก็ขอบคุณพี่โสแอดมินกลุ่มแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับทุกๆท่านทุกๆคนที่อ่ามอบรางวัลน้ำใจมอบมาลัยมอบเงินมาได้มาก็สิแบ่งไปทางครอบครัวนำแล้วก็สิแบ่งทำบุญพร้อมนะครับขอบคุณพวงมาลัยสวยๆนะครับขอให้ได้กลับคืนไปหลายๆเป็นร้อยเท่าพันเท่าหมื่นเท่านะครับให้มามื้อนี้ให้ได้กลับคืนไปหลายๆให้หอบเอาหอบเอาเด้อนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงกันแล้วกันนะครับขอให้รวยรวยสุขสุขคนขอบคุณบ้านฮักมาร์คจิรพันธ์ด้วยนะครับขอบคุณหลายๆที่ให้